สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้มาเจอกันกับอัญญาบอนสีนะคะแม่ค้าจะมีไม้กระถางแปดนิ้ว ไม้นอกตู้เป็นไม้ที่สร้างหัวมาแล้วนะคะ อี พี นี้แม่ค้ามีไม้ เก่านะคะ จะเป็นในส่วนของฮกหลง ก็จะอยู่โซนบริเวณนี้สำหรับหลายท่านที่ยังคงชื่นชอบ ตามหาสะสมอยากได้นะคะไปปลูกประดับร้านประดับเรือนสถานที่ต่างๆนะคะหรือว่าปลูกประดับปลูกโชว์ อันนี้คือเหมาะมากๆนะคะฮกหลงเนี่ยเป็นไม้ที่แข็งแรงโตไว ทนต่อทุกสภาพภูมิอากาศนะคะบางทีปลูกเอาไว้หน้าบ้านทำเป็นรั้วสวยเด่นมากๆนะคะแรกๆที่แม่ค้ารู้จัก บอนสีฮกหลงก็เช่นกันนะคะขับรถผ่านพอดีมีคนแก่นะคะเขาปลูกประดับเอาไว้เป็นรั้วหน้าบ้านสะดุดตา มากๆนะคะขับรถผ่านไปต้องถอย ถอยกลับนะคะเพื่อที่จะมาทำการพูดคุยนะคะกับคุณยายแล้วก็ขอซื้อนะคะเอากลับมาขยายพันธุ์ทำจำนวนอันนี้คือเป็นจุดเริ่มต้นนะคะที่มีความชื่นชอบในส่วนของฮกหลงเขาเป็นไม้ที่กัดสี กรณีไม้กัดสีนะคะบางสายพันธุ์ก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างที่จะเนิ่นนานกว่าสีเขาจะชัดแล้วก็เข้มขึ้นนะคะกรณี หนึ่งในนั้นก็จะเป็นฮกหลงตอนเล็กๆก็จะเขียวๆนะคะพื้นใบ ก็ประมาณนี้นะคะ จะเขียวทั่วใบเลย โตเต็มที่โตเต็มวัยได้อายุนะคะหรือว่าสร้างหัวสีของเขาถึงจะเริ่มนะคะกัดสีขึ้นมาแบบนี้ก็ถือว่าในแต่ละกระถางทุกๆกระถางที่แม่ค้าแบ่งเป็นไม้ที่กัดสีมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะแล้วก็อายุของเขา ก็เลยขวบปีข้ามปีมาแล้ว แต่ละกระถางแม่ค้าจะยกให้ดูในแต่ละกระถาง นะคะการจัดส่งแม่ค้ามีให้เลือก สองกรณีนะคะในส่วนของคุณลูกค้าที่สะดวกเข้าใจธรรมชาติของบอนสีนะคะเลี้ยงได้รับได้ดูแลเป็นแม่ค้าห่อตุ้มดินไปให้ถอดออกจากกระถางแปดนิ้วทำการห่อตุ้มดินแล้วก็เซฟใบให้เป็นอย่างดี กรณีนี้แม่ค้าจะขอที่ราคากระถางละสองร้อยบาทนะคะเป็นราคารวมค่าจัดส่งแล้วก็เป็นราคาเก็บเงินปลายทางแล้วนะคะไม่บวกเพิ่มแต่กรณีที่คุณลูกค้าอยากให้ทำการจัดส่งให้ทั้งกระถางนะคะแม่ค้าขอบวกเพิ่มไปห้าสิบบาทกรณีจัดส่งทั้งกระถางแม่ค้าขอที่ราคากระถางละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ยังไงก็ฝากพิจารณาหน้าไม้นะคะในส่วนของแต่ละกระถางสนใจกระถางไหนนะคะก็แจ้งหมายเลขให้ที่คุณพ่อค้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง ห้าหนึ่งหกเก้า เบอร์นี้ก็จะเป็นทั้งเบอร์โทรแล้วก็เป็นทั้งไลน์นะคะ สามารถทักทาย สอบถามรายละเอียดอื่นๆกันเข้ามาได้นะคะ ฮกหลงโซนนี้จริงแล้วคือกว่าจะกัดสีมาได้ขนาดนี้ก็คือต้องใช้ระยะเวลา ช่วงนี้นะคะ หลังจากที่เขายุบจำศีลไปทิ้งใบไปกำลังทยอยแตกหน่อแตกกอขึ้นมาใหม่นะคะ ยังไงไปที่บ้านคุณลูกค้า ก็สามารถนะคะ เปลี่ยนไซส์ขนาดกระถาง เปลี่ยนดินเปลี่ยนวัสดุปลูกให้ใหม่ เขาก็จะเริ่มแตกหน่อแตกกอนะคะ ให้จำนวนกอเพิ่มมากยิ่งขึ้นแน่นอนนะคะ เนื่องจากว่าตอนที่เราดูแลเขานะคะ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขายุบสร้างหัว ที่เห็นอยู่ทั้งหมดนี้ก็คือเป็นหลอดใหม่ใบใหม่นะคะ ที่เขากำลังเติบโตสวยงาม เต็มฟอร์มนะคะ รับรองสวยถูกใจหลายๆท่านนะคะ และที่สำคัญเขาเป็นไม้ที่ แข็งแรงนะคะ สามารถปลูกโชว์เอาไว้ได้เลย อี พี นี้นะคะ ขออนุญาตแจ้ง ขออนุญาตทำการจัดส่งให้กับคุณลูกค้าในวันอังคารที่ เก้า เมษายนนะคะ ซึ่งช่วงนี้ไปรษณีย์ไทยหยุดยาวนะคะ หยุด สาม วันเนาะ จะเปิดทำการอีกทีก็คือวันที่ เก้า เมษา ไม่อยากให้ต้นไม้ไปค้างที่ขนส่งแห่งใดแห่งหนึ่งนะคะ เป็นเวลานานเนาะ ขออนุญาตนะคะ เริ่มการนำส่ง ในวันที่ เก้า เมษายน เหนือกลางอีสานรอต้นไม้ หนึ่งถึงสอง วันนะคะ ภาคใต้หรือว่าพื้นที่ห่างไกลก็อาจจะ สองถึงห้า วันนะคะ ยังไงเนิ่นนานเกินกว่าที่แม่ค้าแจ้งไป ติดปัญหาประการใด แจ้งกลับมาได้เลยนะคะ ศูนย์แปดเจ็ดหกหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งหกเก้า โทรมาแล้วไลน์มาแล้วยังไม่ได้รับโทรศัพท์ หรือว่ายังไม่ได้ตอบไลน์โดยทันทีนะคะ ยังไงก็กรุณารอสักครู่นะคะ เสร็จจากภารกิจหลากหลายอย่างนะคะ เนื่องจากว่าอัญญาบอนสีเนี่ยเราเป็นสวนเกษตรอาจจะนะคะ มีเพิ่มเติมในส่วนของงานเกษตรอื่นๆนะคะ มีไม้ชนิดอื่นที่ อาจจะต้องนะคะ ติดไปดูแลไปปลูกนะคะ กรณี แล้วเสร็จจากภารกิจนะคะ หรือว่าสะดวกจะรีบติดต่อกับคุณลูกค้าโดยทันที หรือว่านะคะ คุณลูกค้าทิ้งไลน์เอาไว้อยากคุยเรื่องวิธีการดูแลปัญหาของบอนสีนะคะ หรือว่าสอบถามเรื่องไม้สายพันธุ์อื่นได้นะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้เราก็มีกิจกรรมในส่วนของ เอ่อไม้ผล ต่างๆนะคะ พูดคุยกันได้ทิ้ง ทิ้งข้อความเอาไว้นะคะ ก่อนนอนนะคะ ในทุกๆวันเนี่ยคุณพ่อค้าเขาก็จะมานั่งคุยนะคะ กับคุณลูกค้าอีกทีนึงนะคะ กรณีที่ว่างเว้นจากภารกิจในระหว่างวันนะคะ ยังไงเราก็มีการพูดคุยทักทายนะคะ การเพิ่มเติมเรื่อยๆเนาะ ในส่วนของท่านที่สะดวกทางช่องทางไลน์ กรณีคุณลูกค้าอยากทำความรู้จักเพิ่มเติมกับทางอัญญาบอนสี Facebook เราก็จะเป็นบ้านสวนอัญญานะคะ ในส่วนของเพจเราเป็นอัญญาบอนสีอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น TikTok ก็จะเป็น บ้านสวนอัญญานะคะ ยังไงก็เข้าไปทำความรู้จักเพิ่มเติม ไปเช็คไปดูนะคะ ในส่วนของกิจวัตรประจำวันหรือว่ากิจกรรมกิจการต่างๆนะคะ ของทางสวนอัญญาบอนสีทำความรู้จักเพิ่มเติมกันได้อีกหนึ่งช่องทาง อย่าลืมนะคะ ราคาที่แม่ค้าแจ้งไปเอาที่คุณลูกค้าสะดวก กรณีนะคะ ถอด ห่อตุ้มดินเซฟใบให้นะคะ ขอที่ราคากระถางละสองร้อยบาท กรณีให้ทำการจัดส่งทั้งกระถางนะคะแม่ค้าขอบวกเพิ่มที่ห้าสิบบาทก็จะเป็นราคาสองร้อยห้าสิบบาทรวมค่าจัดส่งแล้วก็ รวมเก็บเงินปลายทางนะคะ ไปดูกระถางแรกกันเลยจ้ะ กระถางนี้เป็นฮกหลงกระถางที่หนึ่งนะคะ สนใจกระถางไหนถูกใจกระถางไหนก็จดหมายเลขนะคะ แจ้งคุณพ่อค้าได้ ให้ดูหน้าไม้นะคะ ให้ดูไซส์ให้ดูขนาด กรณีห่อตุ้มดินนะคะ แม่ค้าไม่ได้ดูหัวที่อยู่ด้านล่างเนาะ โชว์กระถางไหนก็ทำการจัดส่งให้กับคุณลูกค้านะคะ แกะถอดออกจากกระถางที่โชว์ห่อตุ้มดินพันเซฟใบให้เป็นอย่างดีฮกหลงกระถางนี้กระถางที่สองค่ะ แม่ค้ารวบให้เห็นหน้าไม้นะคะ ให้เห็นการกัดสีกัดลาย แม่ค้าให้ดูในส่วนของไซส์ ในส่วนของกระถางนี้หมายเลขที่สองจ้ะ กระถางนี้นะคะ เป็นฮกหลงกระถางที่สาม ให้ดูนะคะ กระถางนี้หมายเลขที่สามจ้ะ กระถางนี้เป็นหมายเลขที่สี่ นะคะ หน้าไม้ประมาณนี้ฮกหลงกระถางที่สี่จ้ะ กระถางนี้กระถางที่ห้านะคะ ให้ดูหน้าไม้ ทั้งหมดคือเป็นไม้สร้างหัวมาแล้วนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ สองต้นขึ้นไปเนาะ กระถางที่ห้าจ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่หก ค่ะแม่ค้าก็เดินช็อป ตรงนี้เลย ค่ะฝากพิจารณาตามที่แม่ค้านำเสนอนะคะ ถ้าส่งทั้งกระถางแม่ค้าขอที่กระถางละสองร้อยห้าสิบบาท แต่กรณีถอดออกจากกระถางนะคะ ขอที่ตุ้มดินนะคะ ราคาอยู่ที่ สองร้อยบาทนะคะ แต่ถ้ากรณีถอดออกจากกระถางนะคะแม่ค้าขอที่ราคา กระถางละสองร้อยบาทจ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่หกค่ะ กระถางนี้หมายเลขที่เจ็ด นะคะแม่ค้าให้ดู ฝากพิจารณาตามที่แม่ค้านำเสนอด้วยนะคะ กระถางนี้หมายเลขที่เจ็ดค่ะ กระถางนี้หมายเลขที่แปด ทั้งหมดเป็นกระถางแปดนิ้วนะคะ ลำดับที่แปด กระถางนี้หมายเลขที่เก้านะคะให้ดูหน้าไม้เนาะ นี่เลยนะคะขนาด กระถางที่เก้าจ้ะ กระถางนี้ลำดับที่สิบ นะคะแม่ค้าให้ดู หมายเลขที่สิบจ้า กระถางนี้หมายเลขที่สิบ เอ็ดนะคะ ใบล่างเนี่ยก็อาจจะมี ช้ำน้ำบ้างนะคะเนื่องจากว่าเราเลี้ยงนอกตู้เนาะก็อาจจะมีทิ้งใบไปบ้างนะคะ กระถางนี้หมายเลขที่สิบเอ็ดจ้ะ กระถางนี้กระถางที่สิบสอง นะคะให้ดูหน้าไม้ ถ้าทำการจัดส่งทั้งกระถางนะคะขอสองร้อยห้าสิบบาทแต่ถ้าห่อตุ้ม ห่อตุ้มดินนะคะก็จะเป็นราคาสองร้อยบาทลำดับที่สิบสองจ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่สิบสามนะคะ ให้ดูหน้าไม้นะคะให้ดูไซส์ให้ดูขนาดเนาะ กระถางนี้หมายเลขที่สิบสามจ้า กระถางนี้ลำดับที่สิบสี่ นะคะแม่ค้าให้ดู ข้างล่างนะคะ กัดสีกัดลายมาแล้ว ก็จะเป็นในส่วนของลำดับที่สิบสี่จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่สิบห้านะคะ ให้ดูหน้าไม้ ลำดับที่สิบห้าจ้ะ กระถางนี้ลำดับที่สิบหกนะคะยังไงก็ฝากแจ้ง หมายเลขนะคะที่คุณลูกค้าต้องการหมายเลขที่คุณลูกค้าสนใจเนาะ ลำดับที่สิบหกจ้ะ กระถางนี้ลำดับที่สิบเจ็ด นะคะให้ดูหน้าไม้ให้ดูด้านล่างกระถางนี้หมายเลขที่สิบเจ็ดค่ะ ดูกระถางนี้กันนะคะกระถางนี้ลำดับที่สิบ แปด หมายเลขที่สิบแปดจ้ะ ฮกหลงกระถางที่สิบเก้า นะคะ มีสองต้นนะคะสี่ใบ ทุกกระถางเนี่ยนะคะก็จะมีสองต้นนะคะสองต้นขึ้นไปเนาะกระถางนี้หมายเลขที่สิบเก้าจ้า เดินวนหากระถางที่ยี่สิบ นะคะในส่วนของกระถางนี้เป็นฮกหลงกระถางที่ยี่สิบจ้ะ ในส่วนของ อี พี นี้นะคะแม่ค้าก็มีฮกหลง มา แบ่งให้ยี่สิบกระถางเป็นไม้กระถางแปดนิ้วนะคะอย่างที่แจ้งไปคุณลูกค้าสะดวกแบบส่งทั้งกระถางแม่ค้าขอที่สองร้อยห้าสิบคุณลูกค้าสะดวกแบบนะคะ ห่อตุ้มห่อตุ้มดินเซฟใบให้เป็นอย่างดีนะคะแม่ค้าขอที่สองร้อยบาทมีตั้งแต่ลำดับที่หนึ่งถึงยี่สิบนะคะยังไงก็ฝากหน้าไม้นะคะในส่วนของฮกหลง ไม้แข็งแรงเลี้ยงง่ายโตไวนะคะ อี พี นี้มาสั้นๆนะคะนำฮกหลง เนื่องจากว่ามีหลายท่านนะคะทักทายมาแม่ค้าเลยลงคลิปนะคะให้ทำการคัดเลือกหน้าไม้ไปสะสมหลายท่านก็ยังคงตามหาแล้วก็อยากเลี้ยงไม้เก่าไม้โบราณนะคะไม้ที่แข็งแรงนะคะหน้าไม้ลำดับที่หนึ่งถึงยี่สิบ อี พี นี้นะคะฝากไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่กับอัญญาบอนสีใน อี พี หน้าสวัสดีจ้า